นี่คือวัดพระยืนที่คนรุ่นหลังไม่เคยเห็นพระยืน อีกหนึ่งวัดสำคัญเก่าแก่ของเมืองลำพูน สมัยหริภุญชัย ปรากฏจารึกอักษรไทยหลักแรกที่พบในดินแดนล้านนา จารึกโบราณกล่าวถึงการมาถึงของพระสุมนเถระ ผู้ซึ่งพญากือนา กษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย ผู้ปกครองเชียงใหม่ ตรงกับรัชสมัยของพญาลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย พระสุมนเถระได้นำพาพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาสู่ล้านนาเป็นครั้งแรก แทนที่นิกายเดิมจากหริภุญชัย ตามเส้นทางโบราณเข้าสู่เมืองลำพูน พระสุมนเถระและคณะสงฆ์10 รูป ได้กำหนดขอบเขตอุโบสถกลางน้ำให้เป็นที่อุปสมบทแห่งกุลบุตรชาวลำพูนและเชียงใหม่ ต่อมาท่านได้รับแต่งตั้งสมณศักดิ์และได้จำพรรษาอยู่ณวัดพระยืนแห่งนี้3 พรรษา วัดพระยืนเมืองลำพูนสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีของราชได้7 ปี ต่อมาได้มีการสร้างพระยืนเป็นปูชนียสถานสำคัญที่เป็นศูนย์รวมจิตใจจึงถูกเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดพระยืน ต่อมาพระยากือนาได้สร้างพระยืนเพิ่มเติมอีก3 องค์ รวมทั้งหมดเป็น4 องค์ หลังอัญเชิญพระสุมนเถระมาจำพรรษา ภายหลังในสมัยเจ้าหลวงอินทยงยศเจ้าผู้ครองนครลำพูน ได้ทำการบูรณะโดยการสร้างเจดีย์ก่อหุ้มครอบองค์พระยืนไว้ภายในทั้งหมด พร้อมกับสร้างพระยืนองค์เล็กประดับองค์เจดีย์ทั้ง4 ด้าน จึงยังคงเป็นปริศนาทางโบราณคดีว่าพระยืนที่อยู่ภายในแต่เดิมนั้นมีพุทธลักษณะเช่นใด